กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball แชนแนลเกม rov นะครับนะ นะ โอเค วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าแม่ kahlii kahlii กาพื้อครับ กาโวกาโวกาเหว่านั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กาโวนะครับเอ้ยไม่ใช่ kahlii นะครับผมนะ ก็วันนี้กลับมาเล่น rov เพราะว่ารู้สึก kahlii จะ buff นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบเล่นอยู่ตัวหนึ่งนะ นะครับ kahlii นะ เพราะยิงไก่ นะครับ ก็เจ้าแม่ kahlii ก็เซตที่ผมใช้นะครับก็คือ เป็น Desolate สิบ เมตรสปิริตสิบ เมตร แล้วก็ Stand สิบ เมตรนะครับนะก็คือเจาะเจาะเกาะดูดเลือดนะครับนะส่วนพลังแฝงที่ผมใช้นะครับก็คือ คือเจ้า Holy Thunder นะครับนะลด ulti แรงนะครับ แล้วก็ลด cooldown ด้วยนะครับ นะสำหรับพลังแฝงของผมเนาะก็ใช้ประมาณนี้นะครับ เปิดเกมมาเราก็ตัด creep ก่อนเลยนะครับ ตัด creep กัน เคลียร์ creep กันนะครับ ชุดแรกไปนะทำให้ไม่ดู <laughs> ชุดแรกเลย แล้วก็ไปลากเลสมาครับ นะครับนะเพื่อจะไม่ให้โดนตัดนะครับ เราเคลียร์ creep กลางเสร็จเราไปช่วยล่างนะครับ นะก็จัดการไปครับ รู้สึก kahlii buff ขึ้นนะครับผม ที่ทราบมาก็คือ kahlii buff ในเรื่องของ ulti เนาะจากปกติยิง ห้าสิบ นัดก็เป็น เก้าสิบ นัดแทนนะครับ เราไปช่วยข้างล่างกันดีกว่าครับ รู้สึก สอง ตัวนะเออสองคนเขาน่าจะเอาอยู่เอ้ยคนน่าจะตายแล้วต้องรีบไปเก็บนะ เตรียมวาง skill ครับ แล้วก็ <laughs> เรียบร้อยครับ เราไม่ได้ลาดเขาเนาะ <laughs> เราตั้งใจมาช่วยจริงๆอะเนี่ย <laughs> แล้วก็กลับไปเลนกลางครับนะ กลับไปเลนกลางก็ออกกับเจ้านี้เลยก่อนเลยนะที่น้ำหกร้อยหกสิบ แล้วก็เจ้าแหวนนี่เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ เพื่อลด cooldown เต็มอัตรานะเท่ากับว่าตอนนี้เราใช้พลังแฝงแล้วก็ rune แล้วก็อ่าทุกอย่างนะครับลด damage เต็มแล้วลด cooldown เต็มแล้วนะครับนะ เราก็ไปจัดการหาจัดการศัตรูกันครับนะ ulti เราไม่ต้องกลัวหมดนะครับ ใช้แป๊บเดียว cooldown แป๊บเดียวก็กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามใช้ ulti ช่วยเพื่อนบ่อยๆนะครับ ข้างบนมีประเด็นครับ แต่ก็น่าจะไม่มี fight เราไป fight ล่างกันเหมือนเดิมครับ เราต้องช่วยดันข้างล่างนะครับ เพื่อให้ carry นะครับนะเกิดที่สุดนะ แต่เราจริงๆเราไม่ต้องลาดเขานะ แต่ก็ เราก็ไม่ได้ลาดจริงๆ <laughs> บอกแล้วว่าไม่ได้ลาดไม่ได้ลาด <laughs> เฟนกรรม ulti เรามันมันแรงอะครับเพื่อนๆนะต้องเข้าใจนะ <laughs> ลากมังกรออกมาครับนะ stun น่าจะ stun พอดี ปุ้มโอเคเขาเปิดแหมสกายไปเสียไฟนะ ไปเล่นไปมา มาดิ มา มา flicker หนี <laughs> เมื่อกี้ตกใจนะเปิด ulti อีกแล้วครับ โอ้โห เปิด ulti อีกแล้วยิงแล้วยิงยับยับไล่ไปก่อนนะครับไล่ไปก่อนเพื่อเรา low นะครับนะ เป็นศัตรูก็ เจอแบบนี้แหละครับนะ เราได้วงแหวนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวซื้อเพทินัมต่อข้างล่างจะมี fight อีกแล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์ creep กลางแล้วไปต่อเลยนะครับนะโอเคโอเค kahlii นะครับท่าหนึ่งนะครับ รู้สึกเขาจะ buff ใหม่ให้ไม่ emotion เนี่ยนะครับนะ emotion หรือว่าการเดิน skill เนี่ยไม่ต้องพักละก็ปล่อยแล้วก็เดินได้เลยนะครับ ไม่มีสะดุดเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนต้องสะดุดนะครับ เจ้านี่เขาจะออกมาดักทางเรานะ support ตัวนี้นะ แต่เหมือนเขาจะเล่นยังไม่คล่องนะครับ ก็ลองดูกันอีกทีหนึ่งเฮ้ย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 จะเฮาเกินไปแล้วไอ้นี่ เอาไปแดกอ๋อเพื่อนเราจัดการไหมครับนะ โอเคก็ นี่ครับเราก็จัดการเจ้าเจ้าอ่าจ็อกเกอร์ได้สบายนะอ่า slow ให้เพื่อนหน่อยโอเค ยิงไปยิงไปยิงไปนี่เจ้ามาดักทางเรานะครับ แต่ไม่ทันนะครับโดนนะครับ โดนไหมครับโดนรู้จักพี่น้อยไปแล้วน้อง พี่ kahlii kahlii กระปื้อนะเว้ย ว้าว โอเค เรารู้สึกเราจะโลนะ จริงๆเราถ้าเราเดินหน่อยมานาก็เพิ่มแล้วนะครับ แต่ก็ นะ ก็อันนี้เราแปลว่าเราได้ cooldown แล้ว cooldown เต็มแล้วไปช่วยเขาตีมังกรกัน นะครับนะมีด้านซ้ายมีศัตรูนะแต่เรายังไม่จัดการนะให้เพื่อนไปเปิด เปิดได้โตโร่มาอย่างนี้ยังไงครับ เสร็จเราไหมเสร็จเราไหมโอ้โห ให้ป่าป่าจะได้เกิดครับนะ ซิลตัวนี้โอเคเลย step ได้เลยนะครับนะ กับอ่ารีมานาพอดีเลย fight ต่อได้แล้ววันหนึ่งแทบไม่ต้องกลับบ้านแล้วเล่น kahlii สายนี้นะนะครับแป๊บเดียวเต็มเดี๋ยวแป๊บเดียวเต็มนะครับแต่แป๊บเดียวก็หมดเหมือนกันนะครับโอเคจ็อกเกอร์น่าจะเป็นเหยื่อเรานะครับไปลุย ไล่ปล่อยไฟปล่อยไปครับโอเคโหโดน ulti ไป นะครับ ปล่อยดันศัตรูไปก่อนครับ ดันสูงไว้ก่อนนะ โอเคอันนี้เขา hack map หรือเปล่าครับเนี่ยเขาเดินแบบเหมือนรู้มากจริงๆนะรู้มากเกินไปนะหืมเหมือนไส้เหมือนเขี้ยวตายไปซะมามาถ้าไม่กลับตายนะว่าไม่กลับตายนะบอกเลยถ้าไม่กลับตายนะไม่กลับตายนะไม่กลับตายนะเก้าสิบดอกนะเว้ย <laughs> โอเคครับนะ เดี๋ยวเราอย่าไปอยู่ในวงนะครับเขาดูดสองก็แรงนะอ่ะอย่างนี้ตายแน่ๆบอกเลยอ๋อไม่ตายว่ะ มาเอาเอาเอาแวนเอาโอเค เฮ้ยเต้นโชว์ไปหนึ่งที <laughs> โอเคไปเคลียร์กลางครับนะหน้าที่ของเรา วันหนึ่งก็ไม่แทบไม่ต้องกลับบ้านแล้ว regen กลับมาอีกแล้วโอเคไปกันต่อ นะครับ มา อันนี้ว่าผมกลับมาเล่นตาที่สองแล้วนะตาที่สองของรอบเดือนนะครับนะ ผมก็ ทิ้งไว้เป็นเดือนสองเดือนแล้วนะครับยังไม่จัดการเลยเอาไฟต่อครับอ่ะโอเคมาจ้าว่าไงมาจ้ามาจ้ามาจ้าเฮ้าเหรอมาจ้ามาจ้าเฮ้าเหรอฮะมาจ้าเฮ้าเหรอสนิทมาดีโถ โอเคเราได้จะได้เป็นตัดเลือดแล้วนะครับเพื่อนๆถามว่ามาตัดเลือดใครตัดเลือดนู่นครับแอนเน็ตนะครับนะก็เราไปรีเลือดกลับมาก็ไปอยู่ใน fight เหมือนเดิมนะครับก็ไปเคลียร์ creep กลางนะครับ เคลียร์เสร็จแล้วก็เติม fight ต่อเลยนะอย่ายึดเลนนะครับนะ โอเค ไปเราได้ตัดเลือดแล้วนะครับไปเราปล่อยมาจ้าไปนะครับมาจ้าก็รีเลือดเร็วอยู่นะครับนะโอเคครับไป ก็เกมนี้นะครับ mage สองนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบจบเร็วนะครับไม่งั้นเนี่ยนะครับ late game เดี๋ยวเกมพลิกนะครับเพราะซานิส late game โหดมากนะครับ โอเค อ่ะอ่ะ แต่ไปเล่นไปเราก็เวทสามนะรวมแวนด้วยครับโอเคอยู่ในนี้ครับเปิด ulti บวกเลยครับมาดิครับมาดิครับโอ้โหรับ damage อย่างนี้ไม่เปิด ulti ด้วย ulti cooldown ไม่เสร็จแน่เลยเรียบร้อยครับผมหนึ่งศพนะครับเป็นวันตายของเจ้าจริงๆเลย <laughs> นะ โอเคใส่ต่อแหม มา เหมือนจะมี fight บน แต่บนไม่ต้องไปช่วยเลยครับ แปลว่าโอเมนเล่นดีมากเลย offlane นะครับ fight เราไม่ต้องไปช่วยเขาเลยนะ นะครับทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นนะ โอเค ข้างบนเหมือนมีประเด็นครับ มีประเด็นหรือเปล่า ไม่มีแล้ว โอเค กลับไปเคลียร์กลางต่อนะครับ กลายว่าตอนนี้ป้อมล่างกับป้อมกลางไม่แตก เพราะข้างบนแตกไปนะ offlane นะครับ โอเค ไปช่วยล่างครับ นะ น่าจะแตกแล้วครับรอบนี้นะ โตโร่เข้าไปชนให้ละนะครับ โอ้ต้องรีบไปแล้วครับ ต้องรีบไปครับ เปิด ulti กันเลยครับ เปิด ulti ไล่ไปก่อนครับ นะ ซับโตโร่หน่อย โอเค ซานิจะเอาเราหุ้ยเก้าร้อยหุ้ยอ่าได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ก็มาดิครับ ยิงอะไรเนี่ย เอามาดิครับ เอาเอายืนบน ulti เราอย่างนี้เสร็จ เฮ้ยโห ulti อเน็ต เอาละครับ ช่วย ช่วยก่อนหนึ่งดอกหนึ่งดอก ห้า kill เฉยๆเลย งงเลยครับ ก็ไปต่อครับ อ่ะ ulti เรามาอีกแล้ว เราเปิดไล่เลยนะครับ เปิดไล่จ็อกเกอร์ครับ โอ้ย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 จ็อกเกอร์มันเบรก มัน diff มัน diff <laughs> ไอ้นี่มัน diff อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนล้อม โดนล้อม ให้ตัวโลชนครับ โอเค ตัวโลชนให้เรานะ โอเค มาจ้า ulti มาละ อ่ะ ulti มาจ้าทำไมทำไม มาแล้วนะ เตรียมตัวนะ พร้อมนะ เจ็บนะ มาจ้านี่ใส่หน้าไปดิ มาดิโดมาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เก้าสิบดอกอะครับ <laughs> ก็บอกเลยครับ ผมก็ไม่น้อยหน้าใครนะ kahlii บอกเลยนะครับ แต่ยังยังไม่เก่งเรื่อง flicker นะ เดี๋ยวยังไงฝึก flicker เดี๋ยวกลับมาโชว์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้จับนานแล้วนะครับ ไม่รู้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง <laughs> โอเคนะครับ มา warp กลับบ้านก่อนก่อน มาหลังจากเราเสร็จกิจในการเติมเลือดเราก็ไปต่อครับ มาหาเป้าหมายก่อน โอเค ตอนนี้เหลือป้อมกลางนะครับ เดี๋ยวดันป้อมกลางจบเลยแล้วกันนะนะครับ เราต้องจบเร็วนะ เพราะว่าเข้าเข้าเวลาที่ แปด นาทีแล้วนะครับ ถ้าเลย สิบสอง นาทีเมื่อไหร่เนี่ยนะครับซานิดเกิดนะครับ เวลาของผมที่ผมจับประจำนะคือ สิบสอง นาทีนะครับ เกมจะพลิกนะครับ โอเคนะมันเป็นทฤษฎีของผมนะทุกคน คนอื่นก็ว่ากันไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยมัวแต่พูดนะครับ อ่ะ มา มาดิแอนเนตแอนเนตจะมาดักแอนเนตแอนเนตเอาอีกแล้วแอนเนตโอ้โหราคา หกสิบ บาทโคตรถูกเลยเพื่อนๆอ่ะก็หาศัตรูต่อนะครับ เกมผมก็เล่นไม่ยากครับนะ เวลาเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับนะคือเล่นแบบอยู่แนวหลังของเพื่อนนะครับ เป็นการเล่น mage ที่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แนวหลัง เพราะเขาไม่มีตัวล้วงเรานะครับ จริงๆ ถ้าเขาเล่นตัวล้วงเรานะจบแล้วแบบซานิดวิ่งเข้ามาอ้อมอย่างเงี้ยนะเอาเกมอาจจะพลิกกลับได้นะแต่เขาไม่เข้ามาก็ง่ายๆซานิดไม่ค่อยร่วม fight นะครับนะแต่หลังจากนี้น่าจะร่วมแล้วแหละเพราะว่าป้อมกลางจะแตกแล้วนะครับนะโอเคก็ใส่ป้อมก่อนใส่เดี่ยวป้อมก่อนนี่ไงโอ้ยโลครับโลครับโลครับเดี๋ยวเติมเลือดก่อนนะครับโลอย่างนี้นะครับอ่ะโอเค เพื่อนกลับบ้านเดี๋ยวเราไปต่อเป็นยังไงดี มังกรตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามแล้วนะนะครับ มาจัดการมังกรต่อนะครับแอนเนอยู่ตรงกลางอีกแล้ว สงสัยอยากตายอีกแล้ว <laughs> นะครับ สงสัยอยากตายอีกแล้วได้เวลาแล้วแอนเนตสงสัยแอนเนตจะตายแล้วนะแอนเนตโอแอนเนตรอดไว้เถอะนะครับจะเอาไปเอา dark ครับได้เอาไหมเอ่ยจะได้เอา dark ไหมโอเคข้างบนมีประเด็นนะครับไปช่วยซานิตก่อนเราก็จัดการนี่ดีกว่าเอนเนตครับนะโอเคโอเคโอ้ย ulti ulti โอ้ยเดินไม่ได้อุ้ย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 กับตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีหนีหนี <laughs> หนีครับผม ผมบอกเลยว่าผมหนีนะครับ ผมไม่อยู่นะครับ <laughs> เพื่อความปลอดภัยเราเดินทางกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับผม มาเป้าหมายต่อไปจบเกมนะครับ รีบจบเกมนะครับ เพราะตอนนี้เข้านาทีที่สิบแล้วนะครับ อีกสองนาทีนะครับ อาจจะมีการพลิกเกิดขึ้นได้นะครับ มาก็ซื้อเป็นเดเดมนะครับ จะได้เพิ่มความแรงเลยแล้วกันนะครับ ไปเก้าสิบดอกแล้วจะรับเต็มๆนะครับ ถ้าได้เดเดมมาเนาะ โอเค ไปครับ มา โอเค มา นั่นครับ มาเปิดกันแล้ว เปิดกันแล้วเราซับครับ เราซับ เราซับได้อยู่นะ damage เราได้อยู่นะ damage เราได้นะ โอ้โห มันไม่แรงเหมือนแต่ก่อนวะ ถ้าก่อนแรงกว่านี้นะครับนะ แต่ได้เดเดมมาก็น่าจะแรงเลยนะ เดี๋ยวรอเดเดมก่อน ไม่รู้จะจบเกมก่อนหรือเปล่านะครับ เหมือน fight แล้ว เอาเจ็บไปดิ เจ็บไปดิ โดนลุมเจ็บไปดิ หน้าสั่นเลยครับนะ มา เดี๋ยวเราจบเกมมาแล้วกันนะ เราเรียกเพื่อนก่อน ไม่รู้เพื่อนมาหรือเปล่า โอเค ไม่มาเราถอยครับ เราปล่อยสกัดไปก่อนนะ ดัน creep สูงไว้ก่อนนะครับนะ จะได้เล่นง่ายนะครับ โอเค เขาแค้นอะไรอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย เขาแค้นนี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีพี่มันอ้อล้อนะ ไปครับ ดันไปครับ ดันสูงไว้นะ นะครับ ดันสูงไว้นะครับ โอเค ส่งติ๊กเกอร์เหนื่อยไปหน่อย นะครับ เหมือนแบบเหมือนแบกอะครับเพื่อนๆ นี่ขิงตัวเองหน่อย Diamond นะอันนี้ Diamond นะครับ หลังจากรีคอนมานะ คอนหนึ่งดาวกลับมา Diamond นะครับ มาสักไกลเลยนะ น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับ โอเค เขาไปเอา dark เดี๋ยวเราจะดันกลางดันสูงไว้ให้นะครับนะ เพื่อล่อเขานะครับ ว่าทีมเราไม่ได้เอา dark นะครับ โอเคนะครับ ขวาก็ดันกลางก็ดันนะครับ เขาไม่คิดว่าเอา dark แน่นอนนะครับ เราทำเป็นเดินไปเอามังกรครับนะ ล่อเขาไว้นะครับ จริงๆเราไปช่วยโตโร่นะครับ โตโร่โดนลุมสองหนึ่งนะครับ เตรียมพร้อมครับผม เว้ยเจ้าเทียน วันนี้มันเป็นวันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่ไง เป็นไงล่ะ <laughs> นี่ไงล่ะ จัดการไปหนึ่งตัวครับ ราคาถูกถูกนะครับ เอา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 เขาไม่เห็นเรานะเจ้าโหเขาเอา เออเขาเห็นแล้วพันสี่ true damage พันสี่นะครับ โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ มีเพื่อนมารับพอดีเลยครับ อ่ะ ulti เราเสร็จพอดีนะครับ ใส่อีกแล้วครับผม โอ้โห ผมบอกเลย kahlii สายผมเนี่ยรีอรัวๆนะครับนะ คนเล่น kahlii ระดับจังหวัดก็จะรู้นะว่า kahlii เนี่ยนะครับ เล่น cooldown เร็วดีกว่านะครับ cooldown เร็วเจาะร้อยแค่นั้นเองนะครับ นะ แต่ของผมมีแวมไพร์มาด้วยทำให้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับนะ นะครับ ผมเล่นแบบนี้แหละนะครับ หลักๆผม อ่ะ โอเค ได้เวลาจบเกมแล้วนะ มาป้อมกลาง เปิด เปิด sup ให้เพื่อนหน่อยครับ ulti cooldown แค่สิบหกวินะไม่นานนะครับนะ โอเค เปิด sup ไปเรื่อยๆนะครับ เปิด sup ไปเรื่อยๆนะครับ มา โอเค อ่ะ สงสารโจ๊กเกอร์จังเลย ไม่ได้เกิดสักทีนะ อุ้ย แรงอยู่นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ kahlii kahlii กระปื้อนะ <laughs> เป็นตัวที่ผมชอบเล่นตัวหนึ่งใน rov นะครับนะ นะ เคยปั้นขึ้นระดับของนนท์อยู่นะครับ โอเค ทำ damage ไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่ธรรมดานะครับนะ Legendary ด้วยนะครับ ของที่รับไปก็สำหรับผู้เล่นที่กลับเข้ามาเล่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชนะตาแรกได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ เอ็ม วี พี ด้วยเป็นไง นะครับ เหรียญทอง mage อีกต่างหากนะครับนะ ก็ทำไป สิบสามจุดเก้า เอ็ม วี พี โอเค ก็ยังไงก็อันนี้เป็นเซตที่ผมทำไว้แล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ โชคดีครับ เจอปืนครับผม บาย